ต่อไปมาดูหน้าหกนะครับ หน้าหกนะครับ หน้าหกเรื่องของอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะครับอธิบายเพิ่มเติมความรู้ เราจะมาฝึกอ่านพยัญชนะกันนะครับ ซึ่งพยัญชนะที่ใช้ในการฝึกครั้งนี้นะครับก็มีทั้งอักษรกลางนะครับก็คือกอไก่จอจานดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ปอปลาและออ่างนะครับ แล้วก็อักษรสูงคือขอไข่และหอหีบนะครับ แล้วก็อักษรต่ำ ก็คืององูและมอม้านะครับ ทีนี้มาดูกันเลยนะครับตัวอย่างการอ่านนะครับ จากตัวอย่างที่เขาให้อย่างเช่นตัวกอไก่นะครับให้อ่านว่ากอ ดังนั้นมาดูอักษรกลางอีกครั้งนะครับ กอไก่ อ่านว่ากอ จอจาน อ่านว่าจอดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ แล้วก็ออ่าง อ่านว่าอ ต่อไปครูจะทบทวนเฉพาะคำอ่านนะครับ ก จ ด ต บ ป อ ต่อไปมาดูอักษรสูงนะครับสองตัวในบทนี้นะครับก็คือขอไข่ และหอหีบนะครับ ขอไข่นะครับอ่านว่าขอ หอหีบอ่านว่าหอ เดี๋ยวอ่านตามครูอีกครั้งนะครับเฉพาะคำอ่านนะครับ ขอ หอ สุดท้ายมาดูเสียงสูงนะครับเสียงสูงในบทนี้ให้ไว้สองตัวนะครับก็คือ งองู และมอม้า งองูอ่านว่างอ มอม้าอ่านว่ามอ ต่อไปอ่านตามครูอีกครั้งนะครับ ครูจะอ่านเฉพาะคำอ่านนะครับ งอ มอ มาทบทวนอีกครั้งนะครับอักษรกลางนะครับเฉพาะคำอ่านนะครับ ก จ ด ต บ ป อ ต่อไปอักษรสูงนะครับ ขอ หอ และสุดท้ายอักษรต่ำนะครับ งอ มอ ต่อไปมาอ่านสระนะครับ สระในบทนี้จะให้ไว้สามตัวนะครับที่เราเห็นอยู่สามรูปแบบนี้นะครับตัวแรกนะครับถ้าเราเห็นแบบนี้นะครับอ่านว่าอา นะครับหรือสระอานั่นเองนะครับ ถ้าเราเห็นแบบนี้นะครับ อ่านว่า e นะครับหรือสระ e นั่นเอง สุดท้ายนะครับอ่านว่า u นะครับหรือสระ u ทบทวนอีกครั้งนะครับถ้าเราเห็นลักษณะนี้นะครับเรียกว่าสระอา หรือ อา แบบนี้เรียกว่าสระอี หรือ อี แล้วก็สระอู หรือ อู เดี๋ยวครูทบทวนอีกครั้งนะครับอ่านเฉพาะสระนะครับ R E U ดูนะครับจำไว้ให้คล่องนะครับ จำไว้ให้แม่นแล้วก็ฝึกให้คล่องนะครับเราจะได้ฝึกผสมคำในหน้าต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ